เมื่อเริ่มเข้าสู่ฤดูฝน กลุ่มคนในภาคเหนือจะมีพิธีเลี้ยงผีขุนน้ำ ผีขุนน้ำคือผีรักษาต้นน้ำและป่าไม้ที่เป็นต้นน้ำลำธาร เป็นผีที่ให้คุณที่เชื่อว่าเป็นผู้สามารถดลบันดาลความอุดมสมบูรณ์ให้กับแหล่งน้ำและพืชพันธุ์ธัญญาหาร ตลอดจนดูแลคนในชุมชนให้ร่มเย็นเป็นสุข ปราศจากโรคภัยต่างๆ การบวงสรวงเซ่นไหว้ผีขุนน้ำ เป็นไปเพื่อขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บันดาลให้มีน้ำใช้ในการเพาะปลูก และยังเป็นการขอให้ผีประจำขุนน้ำบันดาลให้ฝนตก มีน้ำจากต้นน้ำ ทั้งในเขตลุ่มน้ำของลำน้ำและชุมชนในพื้นที่ราบตามเส้นทางของลำน้ำนั้นๆ ประเพณีเลี้ยงผีขุนน้ำของกลุ่มเครือข่ายลุ่มน้ำแม่โป่งจะกำหนดในช่วงเดือน 9 หรือมิถุนายน ซึ่งเป็นช่วงที่ชาวนาเตรียมตัวทำนา มีการทำเหมืองฝาย ขุดลอดล่องน้ำเพื่อทดน้ำ เป็นประเพณีที่สะท้อนความเชื่อและการปฏิบัติในวิถีชุมชนของเกษตรกรรมที่ผูกพันอยู่กับธรรมชาติ ด้วยเชื่อว่าต้นกำเนิดของสายน้ำแม่โป่งมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดูแล คอยปลดปล่อยนำพาน้ำในแม่น้ำลำคลองเหมืองฝายให้อุดมสมบูรณ์ อดีตการเลี้ยงผีขุนน้ำของลุ่มน้ำแม่โป่ง แก่เหมืองฝายหรือผู้ดูแลเหมืองฝายและสมาชิกเหมืองฝาย คนในชุมชนจะปรึกษาหารือกันในการเตรียมงานเลี้ยงผี และผู้เป็นล่ามน้ำหรือผู้ประสานงาน จะบอกข่าวไปยังชาวนาที่ใช้น้ำร่วมกัน ให้เตรียมวัสดุอุปกรณ์ข้าวปลาอาหาร เครื่องเซ่นไหว้ ประกอบด้วยเทียนหมากพลู ช่อสีขาว มะพร้าว กล้วยอ้อย แกงส้มหวาน อาหาร7อย่าง เมี่ยงบุหรี่และสิ่งสังเวย ซึ่งบางปีอาจเป็นหมูหรือวัวควายขึ้นอยู่กับการตกลงร่วมกัน เช้าตรู่ของวันพิธีกรรม บรรดาผู้คนต่างนำวัสดุอุปกรณ์เครื่องเซ่นสังเวย ไปยังต้นน้ำซึ่งเป็นแหล่งน้ำผุด มีดินหรือน้ำไหลออกมาอย่างไม่ขาดสาย จุดนี้เองที่เรียกว่าขุนน้ำ จุดขุนน้ำจะมีต้นไม้ใหญ่ ป่ามืดครึ้มพื้นดินชุ่มน้ำตลอดปี จะมีน้ำซึมออกมาตลอดเวลา ที่สังเกตอีกอย่างหนึ่งก็คือ ต้นลำห้วยที่เป็นขุนน้ำนั้นจะมีต้นไม้ที่ชื่อว่าไม้น้ำนองอยู่เป็นอันมาก เมื่อจัดเครื่องเซ่นสังเวยครบแล้ว จึงสานสลอมขึ้น3ใบสำหรับบรรจุเครื่องสังเวย ให้คนหามชะลอไปยังพิธีกรรม หากทำพิธีนั้นไม่มีหอผีหรือศาลเทพารักษ์ ก็จะสร้างศาลชั่วคราวขึ้นใกล้ๆกับบริเวณด้านต้นน้ำ พร้อมจัดให้มีหลักช้าง หลักม้า คือหลักผูกช้างม้าสำหรับเทพาอารักษ์หรือผีขุนน้ำนั้นไว้ด้วย เมื่อเตรียมพร้อมแล้ว แก่ฝายหรืออาจารย์ผู้ประกอบพิธีกรรม จะทำพิธีอัญเชิญเทวดาอารักษ์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่รักษาขุนน้ำนั้น ให้มารับเครื่องเซ่นไหว้ พร้อมทั้งใช้โวหารเป็นถ้อยคำอ้อนวอน ขอให้มีน้ำอุดมสมบูรณ์มีฝนตกต้องตามฤดูกาล ขณะที่รอผีรับเครื่องสังเวยนั้น ชาวบ้านที่อยู่ในพิธีกรรมก็จะพากันกินข้าวปลาอาหาร ระหว่างรับประทานอาหารก็จะมีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็น ประสบการณ์ในการทำนาทำไร่ การจัดการระบบน้ำ การทำเหมืองฝายว่า จะปรับปรุงเหมืองฝายอย่างไร ปีที่ผ่านมามีอะไรบ้าง ที่ต้องแก้ไขอย่างไร ปัจจุบันการเลี้ยงผีขุนน้ำของเครือข่ายลุ่มน้ำแม่โป่ง ได้มีการปรับประยุกต์ให้สอดคล้องกับกาลสมัย โดยเพิ่มพิธีการทางพุทธศาสนา ด้วยการนิมนต์พระสงฆ์สวดมนต์ การสืบชะตาเพื่อเป็นสิริมงคล การปล่อยปลาลงสู่แหล่งน้ำ การทอดผ้าป่า การปลูกต้นไม้คืนผืนป่า รวมทั้งจัดกิจกรรมรื่นเริง เช่น การแข่งขันบ้องไฟ การรำวงและการมอบหมายให้สภาวัฒนธรรมแต่ละชุมชน ประสานเครือข่ายเหมืองฝายและผู้ใช้น้ำ จัดกิจกรรมประเพณีเลี้ยงผีขุนน้ำขึ้น อย่างไรก็ตาม กิจกรรมที่เพิ่มในประเพณีการเลี้ยงผีขุนน้ำนั้น ล้วนเสริมพลังกุศโลบายที่ฉลาดแยบยลมุ่งให้คนในชุมชนได้อาศัยอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุข ให้มีความรัก ความสามัคคี รู้จักแบ่งปัน และที่สำคัญให้มีความกตัญญูรู้คุณของแม่น้ำที่หล่อเลี้ยงชีวิตของผู้คนในชุมชน ในฤดูการเพาะปลูก การอุปโภคบริโภค ทั้งยังเป็นกุศโลบายที่แยบยลในการรักษาป่าไม้ แหล่งต้นน้ำ เพราะถูกกำหนดให้เป็นเขตศักดิ์สิทธิ์ เป็นพื้นที่ที่ชุมชนจะมีการตั้งกฎเกณฑ์ข้อห้ามต่างๆ ในการใช้น้ำและการรักษาน้ำ การทำผิดล่วงละเมิดจะก่อให้เกิดการลงโทษทั้งจากผีและชุมชน
เรื่องของการปูจาเทวดาอารักษ์รักษาป่า จะเป็นป่าที่ไหนก็แล้วแต่ จะเป็นห้วยที่ไหนก็แล้วแต่ ที่เจ้าบ้านเจ้าจองเจ้าไร่เจ้านา มีความเคารพนับถือ อย่างของเฮาอ่างห้วยก้าตำบลแม่โป่งดอยสะเก็ดเนี่ย คือเป็นสถานที่เคารพนับถือของเจ้าบ้านเจ้าจอง ถ้าหากว่าเฮามีการมีงาน ปู่จมปู่จานิมนต์พระเจ้าพระสงฆ์ มาเจริญพุทธมนต์ สวดมนต์ทำพิธีสูงมาคารวะเทวบุตรเทวดานี่ จุดประสงค์และความมุ่งหมายนั้นเพื่อจะให้ เทวดาอารักษ์อันรักษาป่าก็ดีขุนน้ำก็ดี เจ้าป่าเจ้าเขาได้รับรู้รับทราบเพื่อจะให้มีส่วนร่วม ในการที่เราจะต้องการที่จะให้ฟ้าฝนมันตกรักษาป่าป่าก็คือใจ ใจก็คือป่าเป็นธรรมชาติเรื่องของพระพุทธศาสนากับ ป่ากับเขา รุกขเทวบุตรเทวดาเทพาอารักษ์ จุดประสงค์หนึ่งก็คือเพื่อเป็นการอนุรักษ์รักษาประเพณีวัฒนธรรม ของพื้นบ้านลานนา เพื่อจะให้ อนุชนคนรุ่นหลัง ได้ประพฤติวัดปฏิบัติติดตามลามตัวในฐานะที่บางครั้งบางคราวบางปี มันก็อาจจะขาดฟ้าขาดฝนไปนี่ก็คือเป็นการอนุรักษ์รักษาประเพณีประการที่สองในทางธรรมะเนี่ยทางพระพุทธศาสนา องค์สมเด็จพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าบอกว่าสัพเพสังสังขปูตนังสามัคคีวุฒิสาธิกาทางพระพุทธศาสนาก็คือมีการร่วมจิตและแรงใจ มีการปรองดองมีความสมัครสมานสามัคคี ในเรื่องน้ำเรื่องฟ้าเรื่องฝนเรื่องป่าเรื่องเขา องค์สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท่านก็บอกว่าน้ำเป็นสิ่งที่สำคัญ พระบรมราชินีนาถก็บอกว่า ให้พ่อเป็นน้ำข้าพเจ้าจะเป็นป่า วันนี้ในการอนุรักษ์รักษาประเพณีเราก็มีการปลูกป่า มีการปล่อยป่าเพื่อ เพาะพันธุ์ป่าให้กับน้ำกับท่าที่มีความต้องการเพราะฉะนั้นในวันนี้ หลวงพ่อเองมีความภาคภูมิใจที่หันศรัทธาประชาชนมากันมากมาย มีทั้งเจ้าหน้าที่มีท่านนายกมีท่านปลัดทั้งฝ่ายอำเภอและก็ตำบล มีพระเจ้าพระสงฆ์ในสองตำบลเฮานี้ได้มีโอกาส ได้เข้ามาร่วมพิธีก็คือเป็นการปรองดองมีความสมัครสมานสามัคคีอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีเจริญพร
ท่าน นายกเทศมนตรีตำบลแม่โป่งนะคะ ท่านทองสุขธาตุอินจันทร์ค่ะ ท่านนายกขาไอ้การจัดงาน ไหว้เทวดาขุนน้ำเนี่ยของตำบลแม่โป่งของเครือข่ายลุ่มน้ำเนี่ยทราบว่าจัดกันมาหลายปีละ ซึ่งรูปแบบการจัดงานตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันในปีนี้ค่ะ มีการปรับเปลี่ยนรูปแบบอย่างไรบ้างคะแล้วทำไมเราถึงปรับเปลี่ยนคะ
ครับก็ขออนุญาตนะครับ เท้าความถึงอดีตนะครับตั้งแต่ปู่ย่าตายายนะครับในเรื่องการ นับถือนะครับเป็นการสักการะบูชานะตั้งแต่อดีตนะจนถึงปัจจุบัน ในอดีตนั้นนะครับตอนที่บรรพบุรุษปู่ย่าตายายก็มีการเลี้ยงเขาเรียกว่าเลี้ยงผีขุนน้ำนะครับเลี้ยงผีขุนน้ำ โดยจะใช้ถ้าถึง ฤดูกาลนะครับถ้าเป็นล้านนาก็เรียกว่าเดือน9นะครับประมาณเดือน9นะ ก็ จะมีการเลี้ยงผีขุนน้ำโดยการใช้ สัตว์นะครับคือจะใช้วัวใช้ เป็นตัวเลยนะครับมาฆ่ามา เลี้ยงกันตรงนี้นะครับแล้วก็บรรพบุรุษมีความเชื่อว่าในการที่เลี้ยงผีขุนน้ำแล้วเนี่ยจะมีน้ำอุดมสมบูรณ์นะครับเป็นการรักษาต้นน้ำลำธารไม่ว่าเทวดาป่าไม้นะครับก็จะได้มาดูแลช่วยกันข้าวน้ำกั้นกลุ่นรุ่งเรืองนะครับเวลาเรามีการเลี้ยงผีขุนน้ำแล้วเป็นการบูชาเทวดาป่าไม้ ก็จะทำให้ แม้แต่ผู้ทำไร่ทำนาก็จะมีสุขภาพกายใจสมบูรณ์แข็งแรงมีน้ำอุดมสมบูรณ์นะครับข้าวกล้าในนาก็จะอุดมสมบูรณ์ไปด้วยนะครับในลักษณะพิธีการนะครับในอดีตก็จะมีการนำสัตว์มานะหรือว่าวัวนะครับ มาฆ่ามาทำกันที่นี่นะครับเราเลี้ยง แต่หลังๆมาในยุคปัจจุบันก็มีการปรับปรุงนะครับแล้วก็พัฒนาโครงการมาเรื่อยๆนะก็จะมีในเรื่องของพระสงฆ์องค์เจ้าครับมามีส่วนร่วมด้วยนะครับมีการสวดพุทธมนต์นะครับมีการทำให้เป็นมงคลด้วยนะครับแล้วก็เป็นการผสมผสานบูรณาการร่วมกัน แต่ละท้องถิ่นก็เกิดความตระหนักในการรักษาต้นน้ำลำธารไม่ว่าจะเป็นน้ำสาขาก็มีเครือข่ายมีภาคีมาร่วมกันนะครับเดิมๆก่อนๆก็จะมีแต่หมู่บ้านในตำบลของเราครับตอนนี้เราก็มีการใช้น้ำร่วมกันทุกคนไม่ว่าต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำนะครับก็มีความตระหนักในการมีส่วนร่วมกันก็เลยเกิดกิจกรรมดังกล่าวขึ้นนะครับก็เสริมไปด้วยกิจกรรมหลากหลายในเรื่องตอนเช้าก็จะมีการทำบุญนะครับในเรื่องของทางศาสนานะครับในเรื่องการพิมพ์นะหลังๆมาตอนบ่ายก็จะมีกิจกรรมเล็กๆน้อยๆเป็นการเรียกว่าสมโภชงานไปด้วยนะครับในกิจกรรมเนี่ยเป็นการสร้างมีส่วนร่วมด้วยกันนะครับ ไม่ว่าท้องถิ่นท้องที่หรือว่าบวรนะครับบ้านวัดโรงเรียนหน่วยราชการก็มีส่วนร่วมกันเป็นอย่างดีนะครับปีนี้ก็ดูคนก็มากหน้าหลายตาอยู่นะครับ ทุกปีนะครับจะมีการปลูกต้นไม้มีการปล่อยปลาแล้วก็มีการ แข่งขันบ้องไฟเป็นพุทธบูชาด้วยครับ
แล้วรำวงปีนี้มีรำวงย้อนยุคเพื่อระดมทุนเข้ากองทุนด้วยหรือเปล่า
ครับทุกปีก็จะมีนะครับปีนี้ก็เหมือนว่าจะมีอยู่นะครับแต่มีดนตรีมีอะไรมาสมโภชงานเล็กๆน้อยๆอยู่ครับ
พ่อกำนันค่ะอยากให้พ่อกำนันช่วยเล่าให้ฟังหน่อยค่ะว่าการจัดประเพณีไหว้เทวดาประจำขุนน้ำนะคะของเครือข่ายลุ่มน้ำแม่โป่งเราเนี่ยเรามีความเป็นมายังไงแล้วมีวัตถุประสงค์อะไรค่ะ
การ ทำกิจกรรมการบูชา สืบชะตา ขุนน้ำแม่โป่งหรือว่าน้ำห้วยก้านะครับ ก็เป็นวัตถุประสงค์ที่ จะ บอกกล่าวถึงสิ่งที่ เราได้สืบทอดประเพณีวัฒนธรรมมาแต่ก่อนครับ เนื่องในการบอกกล่าวถึงเทพาอารักษ์ ที่รักษาขุนป่าหรือขุนน้ำเพื่อให้บันดาลนะในความเชื่อว่าบันดาลให้ฟ้าฝนตกถูกต้องตามฤดูกาลนะครับเพื่ออนุรักษ์รักษาประเพณีอันนี้เอาไว้ เพื่อให้สืบทอดถึงลูกถึงหลานนะครับ เพื่อจะเป็นการ เคารพนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายส่วนหนึ่งนะครับ และก็ด้วยกายวาจาใจสิ่งที่ลบหลู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ผ่านมาความวัตถุประสงค์เพื่อจะให้สิ่งที่เป็นความเชื่อของที่เราสืบทอดจากบรรพบุรุษมาให้เป็นสิ่งที่มีความยั่งยืนและก็เป็นสิ่งที่เราจะทำร่วมกันตลอดไปเพื่อให้ถูกต้องตามจารีตประเพณีนะครับ เราเชื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่เรายังมองไม่เห็นนะฮะ <coughs> บางอย่าง บางเรื่องนะครับก็ สามารถเกิดให้เป็นความจริงได้นะครับ เพราะนั้นสิ่งที่เราทำในวันนี้หรือว่าที่ทำมาตลอด ก็เป็นความเชื่อที่ได้สืบทอดกันมาบางครั้งก็เห็นผล บางครั้งก็ไม่เห็นผลนะครับ สิ่งเหล่านี้นะครับ ดังนั้นสิ่งเหล่านี้ก็ถือว่าเป็นความเชื่อ
งานนี้เนาะฮะที่เราจัดขึ้นมาเนี่ยนะฮะ เดิมทีเนี่ยมันสืบเนื่องมาจาก ภูมิปัญญาของท้องถิ่น ในเรื่องของการที่จะ ช่วยกันในการที่จะอนุรักษ์ พื้นที่ต้นน้ำลำธารนะครับเพื่อมีน้ำใช้สำหรับการเกษตรนะฮะ <coughs> ประเพณีนี้นะฮะมันเป็นประเพณีที่สืบทอดกันมาสมัยแต่ก่อนเนี่ยจะมีฝายมีเหมืองนะฮะ มีการเลี้ยงผีฝายนะฮะ แล้วก็ มีการทำฝายทุกปีนะฮะ พอระยะหลังเนี่ยนะ ฝายเนี่ยมันเริ่มหายไปนะฮะการรวมคนเนี่ยมันก็เริ่มจางไปมันก็มีอ่างเก็บน้ำเข้ามาแทนมีเขื่อนเข้ามาแทนนะฮะ ก็เลยมีแนวคิดว่าเอ๊ะถ้าหากว่าเราจะมาช่วยกันคิดนะฮะ ว่าเนี่ยจะได้เราจะสร้างสำนึก ของคนสมัยนี้นะฮะ ในเรื่องของการอนุรักษ์ป่านะฮะเพราะป่าเนี่ยเป็นที่มาของแหล่งน้ำนะฮะ ก็เลยมาคิดกันว่า เราน่าจะมีการฟื้นฟูนะภูมิปัญญาเรื่องของการจัดการทรัพยากรน้ำนะฮะเนี่ยจะได้เพราะนั้นก็เริ่มจากสิ่งที่เรา มีอยู่แล้วก็คือภูมิปัญญาเรื่องของการจัดการน้ำนะเพราะนั้นก็เลยระดม ชาวบ้าน คณะกรรมการผู้นำชุมชนนะ ตั้งวัดตัว มาอู้มาจากกันว่าเราน่าจะมีการจัดงานประเพณี บูชาเทวดารักษาขุนน้ำซึ่งแปรสภาพมาจากการเลี้ยงผีฝาย นะครับเพราะนั้นก็เลยเป็นที่มาของงานนี้นะฮะเพราะนั้นงานนี้เนี่ยนะ ที่เราจัดขึ้นมาเนี่ยวัตถุประสงค์สำคัญก็คือหนึ่งต้องการที่จะ <coughs> สืบทอดเรื่องของภูมิปัญญานะครับ อนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีที่มันดีงามนะฮะ ให้มันคงอยู่สืบไปนะฮะ สองในเรื่องของการสร้าง <coughs> สำนึกร่วมกัน ให้กับ ทุกคนนะฮะที่อยู่ลุ่มน้ำทั้งหมดเนี่ยนะฮะรู้เรื่องของประโยชน์ ของการอนุรักษ์ป่านะครับมันจะทำให้เกิด น้ำนะน้ำนี่ก็จะเอาไป ใช้ในการเกษตรนะฮะเรื่องของน้ำกินน้ำใช้นะครับ แล้วที่สำคัญก็คือว่าเมื่อมีป่าเนี่ยนะ มันก็ทำให้เรามีแหล่งอาหาร อุดมสมบูรณ์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจหมู่เฮาตัว นะครับและที่สำคัญที่สุดนะเป็นศูนย์รวมเรื่องของการ บูรณาการการทำงานร่วมกัน ระหว่างเจ้าบ้านหน่วยงานภาครัฐ แล้วก็ตังสงฆ์นะเพราะฉะนั้นทุกหน่วยงานเนี่ยเขาจะมาช่วยกันทำงานตรงนี้นะฮะแล้วก็ที่สำคัญแห่งตัวนึงก็คือว่างานนี้เนี่ยเราต้องการที่จะสืบทอด นะสิ่งดีๆให้กับคน ที่อยู่ข้างหลังได้หันนะครับเพราะฉะนั้นลูกหลานเขาเนี่ยนะ ก็ต้องมาเรียนรู้กับเขานะครับเพื่อที่จะสืบทอดงานเหล่านี้ไป แล้วที่สำคัญนะพอเขามารวมกันนี่ปุ๊บเนี่ยนะ มันก็เลยเกิดวันห้องว่าเครือข่ายเนาะ เครือข่ายเรื่องของการจัดการทรัพยากร ดินน้ำป่านะครับในพื้นที่ ตำบลแม่โป่งเขาเนี่ยนะเขามีอยู่10หมู่บ้านนะครับ ที่มีเรื่องของการจัดการป่าเนาะ หมู่บ้านที่แบบมีป่าเนี่ยใดก็ใช้ประโยชน์จากป่าใช้น้ำจากแหล่งน้ำนะครับก็มาช่วยกัน ในขณะเดียวกันเขายังมีพี่น้องที่นอกเหนือจาก ตำบลแม่โป่งเข้าไปก็อย่างเช่นตำบลแม่ห้วยเงินนะ ก็ถือเป็นพื้นที่รองรับน้ำนะครับก็มาช่วยกัน แล้วลุ่มน้ำเขาเนี่ยลุ่มน้ำน้อยๆของเขาเนี่ยนะฮะ ก็ยังมีการเชื่อมโยงลุ่มน้ำ เช่นลุ่มน้ำกวง นะเป็นเครือข่ายด้วยกัน ในการที่ช่วยกันเรื่องของการ สร้างสำนึกนะครับเรื่องของการจัดการทรัพยากรนะร่วมกันนะครับ อันนี้คือสิ่งที่ เป็นจุดใหญ่นะครับ มาจากไหน ก็มาจากเรื่องของแนวพระดำริของพระเจ้าอยู่หัวนะครับ ที่ช่วยกันในการฟื้นฟูป่า เพราะเดิมทีป่าแถบเนี้ยนะฮะมันเสื่อมโทรมนะเสื่อมโทรมจนสุดๆนะ ก็ได้แนวทางของพระดำริของพระเจ้าอยู่หัวบวกกับภูมิปัญญาชาวบ้านที่มี นะฮะ ฟื้นฟูป่าอย่างนี้นะฮะ ซึ่งเป็นป่าต้นน้ำ30 กว่าปีที่ผ่านมาจนณถึงเวลานี้นะมันหันรูปธรรมที่ชัดเจนเรื่องของหนึ่งป่า มีการเปลี่ยนแปลงทั้งที่ดีขึ้นนะครับ แหล่งน้ำเราสามารถมีน้ำใช้ตลอดปี นะครับ อันนี้คือสิ่งที่เราได้
So, how do you feel about this event and what did event teach you?
Well, this event was amazing. It was the best experience I've had so far in Thailand. It taught me many things about Thai culture. The most important thing it taught me was that the Thai people value balance between preserving nature and also honoring the past. So it was very nice to see that we were planting trees today, releasing fish into the water, ensuring that we will have a strong future here that's sustainable for the younger generation. It also taught me that there's a really strong sense of holiness about the spirits that protect the water and the forest here, and the people here and the monks really demonstrated their holiness today. It was very beautiful.
All right, and what inside this event had taught you about Thai culture?
Well, about the Thai culture and the history in particular was that it showed that there's a strong Buddhist history and a real emphasis on the people to respect the past and to respect nature as well. So I thought it was a very beautiful ceremony, and it shows the uniqueness and strength of Thai culture.
สมาชิกเทศบาลตำบลแม่โป่งนะคะ ท่านอนันต์พันคำดาวนะคะ ท่านอนันต์ขา เรื่องของการจัดการน้ำ เครือข่ายลุ่มน้ำแม่กวงเนี่ยถือว่าเป็นเครือข่ายน้ำที่มีความเข้มแข็งมากแล้วรัฐบาลเนี่ยตอนนี้ทราบว่าเขายกให้เป็นต้นแบบในการจัดการน้ำเลยใช่ไหมคะแล้วเครือข่ายต้นน้ำแม่โป่งเองเนี่ยเนาะ ก็เป็นลุ่มน้ำที่ต่อจากลำน้ำแม่กวงอีกเช่นกันแล้วตัวท่านสธ.เองเนี่ยท่านสธ.เป็นทั้ง ผู้นำในการจัดการน้ำแบบเป็นทางการและไม่เป็นการทราบว่าเป็นทางการก็คือเป็นประธานกลุ่มผู้ใช้น้ำของชลประทานเขื่อนแม่กวงนะคะแล้วโดยธรรมชาติผู้นำโดยธรรมชาติเองก็เป็นประธานเครือข่ายเหมืองฝายท่านนั้นค่ะตอนนี้เนี่ยไม่ทราบว่าสถานการณ์เรื่องของน้ำนะคะในทั้งเขตลุ่มน้ำแม่กวงเองหรือว่าในลุ่มน้ำแม่โป่งสถานการณ์เป็นยังไงบ้างคะ
ในขณะนี้นะครับ อย่างแม่กวงปีนี้ คือเป็น มัน ประสบภัยแล้งนะครับ ปีนี้น้ำแห้งเยอะเลยครับ
เครือข่ายเหมืองฝายเองเครือข่ายลุ่มน้ำเองเนี่ยมองเรื่องนี้อย่างไรคะ
ตอนนี้ก็เดี๋ยวยังจะประชุมกันอีกนะครับกรรมการเพราะ ปัญหาปีนี้อย่างปีนี้นาปีนะครับ ก็น่าเป็นห่วงเหมือนกันนะครับ เพราะตอนนี้เขื่อนแม่กวง ถ้าเปิดมันก็ประมาณรอบเดียวนะครับ ก็จะไม่มี เพราะตอนนี้ คิดว่าจะ เปิด ยืดเวลาไปหน่อยครับ ปกติทุกปีจะเปิดวันที่1 กรกฎาคมเพื่อเอาก้าเตรียมแปลงนะครับเพียง แต่ปีนี้ก็คงจะเป็นวันที่15 กรกฎาคม เผื่อช่วงนั้นมาคิดว่าน่าจะมีฝนลงมานะครับ มาช่วยครับ
ไอ้การ ไหว้เทวดาขุนน้ำวันนี้ก็เป็นความหวังเป็นพลังใจให้เราลึกๆว่า
ครับ อ๋อครับ
ประเดี๋ยวธรรมชาติคงจะเอื้ออำนวยต่อเราด้วยใช่หรือเปล่าคะ
ครับ อันนี้คือทำกันมาสมัยปู่ย่าตายายนะครับ
ค่ะ
มีความเชื่อครับ เรื่องนี้เพราะจะทำกันตลอดเลยนะครับ
ท่าน อาจารย์จิรพัฒน์คะท่านอาจารย์จิรพัฒน์ ท่าดินจันทร์ท่านเป็นทั้งรองนายกเทศบาลตำบลแม่โป่งแล้วท่านเองเป็นคณะกรรมการบริหารเครือข่ายลุ่มน้ำแม่กวงท่านมีประสบการณ์หลายเรื่องในเรื่องของการจัดการน้ำอยู่ท่านมองว่าเรื่องของประเพณีนะคะการไหว้เทวดาขุนน้ำเนี่ยมันส่งผลต่อการบริหารจัดการน้ำร่วมกันระหว่างชุมชนยังไงบ้างคะเพราะวันนี้เรามีชุมชนที่เป็นเครือข่ายหลายเครือข่ายที่มาร่วมกันค่ะ
วันนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นโอกาสดีนะครับที่ทางเครือข่ายนะครับได้ ร่วมความภาคภูมิใจร่วมกัน ในการจัดกิจกรรมการมีส่วนร่วมโดยเฉพาะในเรื่องของการมีส่วนร่วมโดยอาศัยกลไกทางวัฒนธรรมที่เข้มแข็งมามีส่วนในการจัดการเรื่องของป่านะครับซึ่งเป็นป่าต้นน้ำจริงๆผมเป็นที่ปรึกษาเครือข่าย อนุรักษ์ลุ่มน้ำแม่กวง ลุ่มน้ำแม่กวงจากสถานการณ์ที่เราได้รับทราบนะครับไม่ว่าจะเป็นข้อมูลทาง ราชการ หรือข้อมูลปัญหาที่พี่น้องเกษตรกรได้พบอยู่ในทุกวันนี้คือในเรื่องของ ปริมาณน้ำไม่เพียงพอแต่ว่า กิจกรรมที่ทางเครือข่ายเราได้ ดำเนินการกันมานะครับภายใต้เครือข่ายลุ่มน้ำแม่กวงซึ่งลำน้ำแม่โป่งเครือข่ายลุ่มน้ำแม่กวงก็เป็นลุ่มน้ำย่อยของลุ่มน้ำแม่กวงเราได้ใช้กระบวนการตามแนวพระราชดำริในเรื่องของเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจให้กับ พี่น้องประชาชนที่อยู่ในลุ่มน้ำ ใช้กลไกเรื่องของความ เข้มแข็งทาง ประเพณีวัฒนธรรม ว่าเราแสดงออกถึงความกตัญญูรู้คุณ ต่อสิ่งแวดล้อมต่อต้นน้ำ ใช้แนวทางของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ว่า ถ้าที่ไหนมีป่านะครับถ้าป่าสมบูรณ์น้ำก็จะสมบูรณ์แต่ว่ากลไกทางความเชื่อในบริบทของคนลุ่มน้ำนะครับก็บอกว่า ต้นน้ำนี่มีเทพเทพาอารักษ์นะครับหรือถ้าเป็นภาษาชาวบ้านก็ว่ามีผี รักษาต้นน้ำนะครับ แต่ว่าในเชิงความศรัทธาเชื่อถือก็บอกว่าเทพเทพาอารักษ์รักษาต้นน้ำลำธาร ถ้าเรา ได้ใช้ประโยชน์จากต้นน้ำลำธารบางทีเราอาจจะ ทำลายบางทีเราอาจจะไปล่วงเกินนะครับ เราก็ใช้กลไกนี้เชิญชวนมาว่าปีหนึ่ง เรามาประกอบพิธีกันหน่อยไหมนะครับ เพื่อเป็นการแสดงออกว่าถ้าล่วงเกินไปก็ขออภัย สิ่งไหนที่มันดีมันเสริมเติมมาก็ขอพรจากเทพเทวานะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายมาช่วยให้ ความอุดมสมบูรณ์หรือว่าความเป็นปกติธรรมชาติให้มันฟื้นคืนมานะครับ ทางเครือข่ายลุ่มน้ำแม่กวง ก็จัดกิจกรรมนี้เป็นปีๆมาเรื่อยๆแล้วก็ขยายผลมาเครือข่ายลุ่มน้ำย่อยเครือข่ายลุ่มน้ำย่อยแม่โป่งปีนี้ก็จัดขึ้นมาน่าจะเป็นปีที่8ที่9แล้วนะครับเนาะเพราะนั้นกิจกรรมนี้มันก็จะช่วยในเรื่องของการไปเสริม ความอุดมสมบูรณ์ของป่าตามแนวพระราชดำริเมื่อป่าฟื้นมา ทำให้ป่าชุ่มนะครับน้ำตามอ่างที่เราเห็นนี้นะครับก็จะมีเพิ่มขึ้นมา มันก็จะกลายเป็นน้ำธรรมชาติที่ไปเสริมกลไกทางชลประทานอย่างที่ทางสท.อนันต์ได้ว่ามานะครับน้ำแม่กวงนี้ถูกแบ่งโดยการเขาเรียกว่าเป็นรอบเบนนะครับแต่ว่าน้ำธรรมชาติเนี่ยมันก็จะไหลไปโดยธรรมชาติทั้งใต้ดินด้วยนะครับเนาะแล้วการจัดสรรแบบแกเหมืองแกฝายนะครับถ้าถึงเวลามาก็จะใช้ขบวนการการแบ่งแบบคนดั้งเดิมนะครับเนาะมีการพูดคุยกันมีการล้างเหมืองล้างฝายมีการใช้กลไกกันมีคนความร่วมมือกันอย่างนี้นะครับก็กลายเป็นการเสริมสร้างพลังให้มันเกิดขึ้นและเห็นผลนะร่วมกันนะครับติดต่อต่อเนื่องกันมาเป็นอย่างนี้เพราะนั้น ถือว่างานเลี้ยงผีขุนน้ำหรือว่าประเพณีบูชาเทวดารักษาขุนน้ำนี้ก็จะเป็นกิจกรรมที่ พี่น้องประชาชนถือเป็นประเพณีประจำปี ว่าปีหนึ่งมาถึงเดือนมิถุนาหรือว่าถ้าเป็นภาษาเมืองเหนือก็ว่าเดือน9นะครับเดือน9ก็จะชวนกันก่อนที่จะทำไร่ทำนาก่อนที่จะได้ใช้ประโยชน์จากน้ำที่ไปแบ่งสรรกันนะครับ ทำนาทำสวนนะครับเขาก็จะชวนกันนำเข้าหอนำกิจกรรมอะไรนำ น้ำจิตน้ำใจที่ไหลจากปลายน้ำนะครับเนาะขึ้นมาร่วมกันทำกิจกรรมอย่างนี้ก็เกิดความร่วมไม้ร่วมมือร่วมกันแล้วก็ชวนเด็กชวนเยาวชนนะครับชวนสภาวัฒนธรรมกลุ่มผู้สูงอายุกลุ่มพ่อบ้านแม่บ้าน สถานศึกษาโรงเรียนวัดวาอารามก็กลายเป็นพลังความร่วมมือนะครับเพิ่มขึ้นในลุ่มน้ำนะครับก็จะถือกิจกรรมนี้เป็นประจำทุกปีนะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งดีที่ว่า ไปเสริมนะครับ ในเรื่องของการเพิ่มปริมาณน้ำนะฮะหรือนะครับทำให้การจัดการน้ำ ได้เกิดความเข้าใจร่วมกันว่าน้ำปีนี้เรามาดูต้นน้ำเนี่ยน้ำเรามีไม่มากนะ เราจะพูดคุยกันยังไงเราจะไปจัดสรรปันส่วนกันยังไงไม่ให้เกิดการขัดแย้งนะครับ ทำยังไงจะเป็นการเกื้อหนุนนะครับเข้าอกเข้าใจซึ่งกันและกันคนกลางน้ำคนปลายน้ำนะครับจะมีน้ำใจผูกพันกันยังไงนะครับสิ่งนี้ก็ถือว่าเป็นความผูกพันในสายน้ำนะครับก็เป็นความเข้มแข็งทางวัฒนธรรมประเพณีของลุ่มน้ำนะครับที่ทำกิจกรรมอย่างนี้มาก็เป็นสิ่งที่ดีงามนะครับนะก็วันนี้ก็เห็นภาพทั้งหลายนะครับก็ถือว่าการจัดงานน้ำแบบมีส่วนร่วมนะครับทั้งระบบภูมิปัญญาทั้งระบบชลประทานแนวใหม่นะครับก็สามารถ ทำให้พี่น้องประชาชนทั้งที่เป็นเกษตรกร แล้วก็พี่น้องประชาชนที่ใช้น้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคทั้งหลายก็เกิดความเข้าใจอนุรักษ์หวงแหนต้นน้ำป่าไม้นะครับ มีการทำกิจกรรมกันอย่างนี้เป็นสิ่งที่ดีงามนะครับก็ถือว่าเป็นความเข้มแข็งป่าชุมชนแห่งนี้โดยเฉพาะป่าชุมชนต้นน้ำ ตลาดขี้เหล็กนะครับตรงนี้นะครับอ่างห้วยก้าแห่งนี้เป็นป่าชุมชนเฉลิมพระเกียรตินะครับ นำร่องนะครับประจำปี 2559 นี้ด้วยนะครับอันนี้นี่ก็เป็นสิ่งที่อยากจะบอกเล่านะครับให้กับทุกท่านได้รับทราบนะครับ
ประเพณีไหว้เทวดาขุนน้ำนะคะที่ทางเครือข่ายลุ่มน้ำแม่โป่งจัดขึ้นในวันนี้เป็นพิธีกรรมที่ถือว่าเป็นกุศโลบายที่แยบยลของชุมชนซึ่งมีการผสมผสานความคิดความเชื่อดั้งเดิมภูมิปัญญาดั้งเดิมของชุมชนที่มีอยู่เข้ากับหลักการทางพุทธศาสนานะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นบทบาทการมีส่วนร่วมระหว่างประชาชนทุกเพศทุกวัยนะคะ การมีส่วนร่วมของคณะสงฆ์เจ้าหน้าที่ภาครัฐที่เข้ามาร่วมงานกันจึงเป็นการทำงานที่มีการผสมผสานอย่างลงตัวระหว่างท้องถิ่นท้องที่แล้วก็ท้องทุ่งในการจัดการน้ำจัดการป่าเป็นการทำงานตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ